สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีตอนเช้าหน่อยนิดนึงนะคะ สายนิดนึงพี่น้องเนาะ กับช่องน้ำพาลุย channel พี่น้อง วันนี้พามากินจิ้มจุ่มแล้วค่ะพี่น้องเนาะ กินจิ้มจุ่มพี่น้อง ตื่นมาก็กินโลดพี่น้อง ตื่นสายนิดนึงค่ะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้มีนัดกับคลินิกเนาะพี่น้องน้ำก็เลยบ่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ เราจะไปทำอะไรกันที่คลินิก หรือว่าใครเป็นอะไรโปรดติดตามกันนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูที่คลินิกด้วยกันวันนี้นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ วันนี้น้ำกับแม่เฮ็ดแจ่วฮ้อนค่ะ แม่ดินหม้อดินแม่นาคพี่น้อง ยั่วๆค่ะ เต็มหม้ออายะพี่น้อง เมื่อได้อยากกินหม้อดินก็ใส่หม้อดิน เมื่อได้กินกระทะก็ใส่กระทะเนาะพี่น้องเนาะ อาหารหลักนะคะ มักไผมักมันเด้อค่ะเด้อ น้ำจิ้มก็สิมีน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนเด้อ น้ำจิ้ม เอ่อ คนนี้ก็มันเป็นน้ำจิ้มสามรสนะพี่น้องเนาะ ผสมกันนะคะ จะมีเสียงแก้วด้วยพี่น้อง ถ่ายทำให้ดูค่ะทุกคนเนาะ นี่คือบริเวณรอบบ้านนะคะพี่น้อง บริเวณรอบบ้านค่ะ วันนี้เรา มากินจิ้มจุ่มกันนะคะทุกคนเนาะ กินซะก่อนพี่น้อง กินข้าวกินน้ำให้อิ่มท้องอิ่มไส้ค่อยสิออกไปคลินิกตามที่หมอนัดนะคะทุกท่านเนาะ น้ำพาลุยเป็นอะไรเนาะถึงได้ไปคลินิกโปรดติดตามเด้อค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มากินจิ้มจุ่มกันก่อนพี่น้อง บริเวณบ้านนะคะพี่น้องเนาะ กินอยู่ในบ้านค่ะพี่น้อง นี่คือ อาหารจะว่าอาหารเช้าหรืออาหารสายก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ รอหม้อเดือดจักหน่อยพี่น้อง มันก็เดือดจักหน่อยแล้วล่ะ ก็เลยเอาซุมนี้ลงเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ เริ่มลวกลักลวกลักแล้วพี่น้อง เริ่มสิได้กินแล้วค่ะ อีกนิดนึงนะคะทุกท่านนะ เราใช้แก๊สกันนะคะ ค่ะพี่น้อง ตั้งแต่พุ่นละพี่น้อง เหลือตั้งแต่มื้อกระทะมื้อวานมื้อก่อนพุ่นละ กินบ่ไหวมัน อิ่มเนาะ กินได้แค่อิ่ม มื้อนี้ก็เลยมาต่อค่ะพี่น้อง เบิ่งรสชาติสิยังคงกระพันบ่คะ สิแซ่บนัวลึกส่ำใดติดตามค่ะ อันนี้ซื้อแบบบุฟเฟ่ต์มาเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อแบบบุฟเฟ่ต์มาโลละร้อยห้าสิบบาทนะคะ บุฟเฟ่ต์ค่ะ คุณจะปิ้งย่างก็ได้ หรือว่าคุณทำจิ้มจุ่มก็ได้ ได้ทุกระบบนะคะ แต่แต่ผู้มักพี่น้องเนาะ มาเด้อค่ะ มากินจิ้มจุ่มนำกันเด้อค่ะ แซ่บๆคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะ ติดตามเด้อค่ะ วันนี้ว่าน้ำพาลุย channel สิพาพี่น้องเฮาลุยเบิ่งหยังแด่หรือว่าลุยเฮ็ดหยังแด่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ มาเด้อค่ะ มากินจิ้มจุ่มนำกัน เอฟ ซี พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกท่านเนาะ สวัสดีค่ะ